ยิ่งสำหรับทาสแมวมือใหม่ที่เพิ่งรับลูกแมวตัวเล็กๆมาเลี้ยงเนี่ยก็จะชอบมาถามหมอว่า หมอคะทำไมแมวมันชอบตื่นเวลากลางคืนแล้วก็ชวนเล่นเวลากลางคืน บางทีก็ชอบมาปลุกนะคะช่วงดึกๆหรือว่าช่วง เช้ามืดนะคะ สวัสดีค่ะหมอพึ่งนะคะสัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะวันนี้เอาใจทาสแมวกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆสนุกๆนะคะที่หมอจะมาตอบคำถามยอดฮิตที่อยู่ในใจของทาสแมวหลายๆคนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่มันผิดปกติหรือว่ามันไม่ค่อยปกติในสายตาของมนุษย์แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของแมวนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับคำถามยอดฮิตคำถามแรกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทาสแมวมือใหม่ที่เพิ่งรับลูกแมวตัวเล็กๆมาเลี้ยงเนี่ยก็จะชอบมาถามหมอว่า หมอคะทำไมแมวมันชอบตื่นเวลากลางคืนแล้วก็ชวนเล่นเวลากลางคืน บางทีก็ชอบมาปลุกนะคะช่วงดึกๆหรือว่าช่วง เช้ามืดนะคะคำตอบนี้ก็คือน้องแมวเนี่ยเขามีบรรพบุรุษนะคะเป็นสัตว์นักล่าที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะคะแมวเขาถึงจะมีวิวัฒนาการมาเป็นแมวบ้านแมวเลี้ยงแล้วเนี่ยแต่ว่าตามสัญชาตญาณเนี่ยก็มักจะชอบนอนกลางวันแล้วก็ตื่นกลางคืนนะคะแล้วก็หลังจากที่ เขามาอยู่กับคนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาเพิ่งมาอยู่ใหม่ๆยังไม่ได้มีการปรับตัวตามวิถีชีวิตของเจ้าของ เขาก็จะต้องตื่นตามสัญชาตญาณของเขาก็คือเวลากลางคืนหรือว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองนะคะวิธีในการแก้ไขปัญหานี้นะคะก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเจ้าของเนี่ยสามารถที่จะมีเวลาเล่นกับเขาในช่วงก่อนที่เจ้าของจะเข้านอนนะคะก็อาจจะลดปัญหาการที่แมวชอบมาปลุกมากวนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในน้องแมวบางตัวเนี่ยที่เขานอนมาตลอดทั้งวันหลังจากที่เจ้าของไปเรียนหรือว่าไปทำงาน ถ้าเกิดว่าเขามาเจอเจ้าของตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยบางทีเขาก็ตื่นเต้นเนาะเขาก็อยากจะเล่นอยากจะใช้เวลากับเจ้าของแต่ว่าเจ้าของกลับมาเหนื่อยๆก็ทำนู่นทำนี่เสร็จก็อยากจะนอนเลยมันก็ทำให้แมวเนี่ย ไม่ได้เล่นด้วยก็เลยไปปลุกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแนะนำวิธีแก้ไขก็คือให้เล่นกับน้องแมวก่อนที่เจ้าของจะนอนนะคะถ้ามีเวลาเยอะๆเล่นประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยก็กำลังดีเลยมันจะทำให้เขาเหนื่อยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เขานอนไปพร้อมกับเราได้นะคะส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการให้อาหารมื้อใหญ่ๆก่อนนอนสำหรับแมวนะคะอย่างเช่นเราอาจจะให้อาหารที่เป็นอาหารเปียกเนาะที่แมวชอบ ใกล้ๆเวลาที่เราจะเข้านอนนะคะ น้องแมวเวลาที่กินอาหารไปมื้อใหญ่ๆเนี่ยบางทีเขาก็จะมีกระบวนการย่อยเหมือนคนก็คือเวลาหนังท้องตึงก็จะหนังตาหย่อนเหมือนกันวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยลดปัญหาที่น้องแมวชอบมาปลุกมากวนเราในเวลาที่เรานอนได้นั่นเองค่ะ